อีหยังอ่ะอีหยังฮะพ่อเฒ่า แม่เฒ่า
จ้า
เอ้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอ้าซอยกันก็ไป สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ แดดฮ้อนคักยังวะ <laughs> โอ้โหตับสิแตกชีวิตประจำวันที่บ้านสวนอีสานบ่เจ้านะพี่น้อง <laughs> ก็เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กซี่แหละพี่น้องว่าผู้ใดเนี่ย ดึงสังกะสีอยู่ <laughs> มึงเฮ็ดลงไปมึงเฮ็ดลงไป <laughs> เดี๋ยวสิไป ท้าไปเบิ่งว่าแม่นผู้ใดเนาะ <laughs> เอาเก็บขึ้นใส่ดีๆ เร็วๆ เบิ่งดูว่าผู้ใดเปิดแม่ดู เปิดออก <laughs> หวัดดีไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อเฒ่า <laughs> เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ทำความสะอาดครับ
ฮะ
ทำความสะอาด
พ่อเฒ่าคือยังขยันคักเนาะ โอ้โห เว้ากับลูกเขยได้จังไดวะ <laughs> แม่เฒ่า
จ้า
<laughs> จังเสียจังสิลื่นหูแน่ <laughs> เว้ากับลูกเขยดูคักมันคักเนาะเจ้าอ่ะ
จ้า
<laughs> เว้าม่วนตัวพี่น้อง <laughs> แม่เฒ่าการทำงานของคนบ้านนี่นะพี่น้องนะ คนดุคนมันตัว <laughs> เดี๋ยวสิถามอีหล่าจังหน่อยสิเฮ็ดอีหยังเนี่ยล่ะ
ค่ะรื้อสังกะสีไปจัดระเบียบค่ะ ไม่ว่าจะว่าอะไรค่ะ จะปรับ
ถึงอิฐบล็อกถึง
ใช่
หิน
หินแล้วก็สังกะสี
เพื่
จะปรับพื้นดินตรงนี้ให้เสมอกันค่ะ
อปรับพื้นดินนะพี่น้องมองนี่มันเป็นแอ่งเวลาฝนตกมาก็สิน้ำก็สิโฮงคือว่านั่นแหละนะครับ <laughs> โอ้เอาเฮ็ดไปโลดวะ <laughs> อีสานบ่เจ้าบ่เฮ็ดดอกฮ้อน <laughs> อีหยังอ่ะอีหยังฮะ
ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรไม่รู้
ห่วยเฮ้ยจะบ่รู้นะ พูดล่ะ <laughs> เห็นโตคนบ่นั่นน่ะบ่แม่นเห็นแต่เสือปิวแว่นๆไปเด้อน่ะนั่นคือพ่อเฒ่าเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะ ดุมันนะพี่น้องก็สิย้ายหินนี่ออกไปพวกอิฐพวกนี่ก็สิย้ายออกไปแล้วก็สิ ถมดินมองนี่เพราะว่า มันเป็นแอ่ง
แดดมันร้อนมากค่ะ ประมาณ 40 องศาได้มั้งคะ ก็เลยมาพักในร่มก่อนค่ะ
<laughs> เฮ็ดได้ทีละน้อยแล้วก็พักทีละน้อยนะพี่น้องเนาะพอ
ค่อยๆทำไป
<laughs> เมื่อยบ่ล่ะ
เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อยครั้ง
เหนื่อยครับอย่างน้อเหนื่อยครั้ง <laughs> เมื่อยหลายบ่
เหนื่อยมาก
ถ้ามันฮ้อนกับพักก่อนเด้อพอเด้อ <laughs> ฟังพ่อเฒ่าเว้ากับลูกเขย <laughs> คือคักวะ พูดล่ะ <laughs> เสือปิวแว่นๆดำคีรี <laughs> เดี๋ยวสิพาไปถามแม่เฒ่าเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจังใด <laughs> นั่งอยู่บนล่ะ แม่เมื่อยบ่
เหนื่อยจะนับ
ฮะ
เหนื่อยจะนับจ้า
<laughs> ฮ้อนบ่
ร้อนกินกระเด้าจะนับ
กระเดาจะรับ <laughs> แปลว่าอย่างน้อเนาะฮึบเอาฮึบเอาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอาซอยกันก็ไป การเข็นเสานะพี่น้อง เข็นเสาบ้านเนี่ยง่ายหมองนะพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าจัดการไป <laughs> อาดลาดไปแล้ว โอ้น ถมดินนะพี่น้องนะ คนทนโดยอีหล่า <laughs> พูดล่ะ พุ่นนะเบิ่งความขยัน <laughs> ของพ่อเฒ่า <laughs> กำลังสั่งงานเนี่ยนั่น <laughs> ซี่ซ้ายซี่ขวาอยู่นะ <laughs> การดำดิน <laughs> นะครับเทดินเทดินนะครับ รวดเดี๋ยว <laughs> โพลงผู้แหละ มันก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะงานเขาก็ยังบ่ทันได้แล้วต้องเดินต่อไป <laughs> งานเขามื้อนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมช่องอีสานบ่เจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พูนเบิ้งอุดหลุดไปผู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวก็มาไหม